ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ <laughs> ปะป๋าอาหมวยก็สิมาบันทึกอ่าการ
น้องกินข้าวยัง
ไอ้แหล่แหล่สดครับ
เอาลงมาเอง
โดย
เอาลงเอาลง
ไอ้คุณปู่
แม่เอาป้อนข้าวมันดูซิขี้โป้มัน
อาหมวยนี่ล่ะคุณปู่กองมากองวิหาครับพี่น้องนี่ครับนี่ไอ้โตโตจริงเสียงจริงครับ อดีตหนุ่มผู้ไทยใจเกินร้อย <laughs> อันนี้ก็เป็นเอ่อคือเก่าครับอันนี้ก็ญาอาหมวยเฮา <laughs> ยาหมวยอันนี้ก็เอาเบิ้งเบิ้งหน้าเวทีกันครับมื้อนี้หน้าเวทีก็มีหางเครื่องอาหมวย สาวห้าน้อยกินก้อยตับ <laughs>
ทางบ่ว่าไอ้
สาวห้าน้อยกินก้อยตับ
คณะ
มื้อนี้นี่ปู่เพิ่นสิมาแหล่บ่แหล่ว่าอันกำพร้าหยังเกาะแม่
กำพร้าแม่
ภาพไป
กำพร้ากำ
กำพร้าแม่
กำพร้าแม่ว่าซั่นลองฟังดูพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
อายุเก้าสิบแปด
วันนี้จะได้พันละหน้าแรง
<laughs>
เห็นดารากำพร้าแม่มันเด้อแต่ฉันเป็นกำพร้ามารดาตายจาก
อันนี้ก็เวทีเฮา
ป่าลูกเป็นกำพร้าเอาอาเลี้ยงดอกไหนมา
เออ
เอาอาเลี้ยงถนอม้แพงชิ้นตอน
โอ <laughs> ลูกคอ
สองอ่อนหน่อยลูกขอสนดอกยาเอา
เออ
ย่าก็เป็นกำพร้าบ่มีแม่คือเขา
ไอ้แสดงสดเนาะก็มีเบิดแหละชื่อเสียงแหละแสดงสด
เอามาสงสารผ่าแค่ว่าเพิ่นติดต่อได้นอเพิ่นได้เด้เพิ่นก็เก็บผักไว้เพิ่นได้สิไล่ว่าข้าในบ่พอกิน
เอาหางเครื่องเฮาฟ้อนแม่ หางเครื่องเฮา
ชาติว่าตัวยังยอมสีแดงผ้าขะแยงตกแต่งให้ตามผืนแม่บ่มีถึงเวลากินข้าวแลกง่ายเป็นตานายคันกินหลายเพิ่นก็เหลียวเบิ่งหน้าป่าชินเดี๋ยวค่อยยอมเอาถนอมใจไว้อาศัยกินน้ำเพิ่นสมเลอใจดีเกิดเป็นคนบ่เกิดเพิ่นเถอะนอย่าก็เป็นกำพร้าสำแม่บ่แม่
อืม <laughs> โอ้ โอ้เป็นตาลิตนศาสตร์ติเนาะบัดนี้เนาะ
ตั้งแต่กี้เขาพ่อแม่ยังแม่ไผก็ยังว่าดีย่างกายก็ยังเอิญเอาหานั่นคือกันเกียงไว้หอยพ่อแม่บ่เลยมีเมียนลุงป้าบ่ว่าหลาน
<laughs>
หาขอทานตามทุกเวทนาน้ำนอง เมื่อนึกนั้นโอ้ยฝนแหกตกฝ่ายังห้องก็เมิดคำเดือนดำฝนตกห้ำทนทุกไปเที่ยวหาขอเขา
โอ้ผาสากก็งามเด้อพี่น้องหลังเวทีพุ่น <laughs> ผาสาก
ปล่อยก่อน
หัวเขาแล้วแล้วน้องผัดแอวอยากกินปลากลับขึ้นมาเพื่อนอาโดดาหลานวันไหวอุ้มน้องให้เอียงขั้นใดเอ้ยอุ้มน้องฮอนเมื่อเมืองขวาอุ้มกอดน้อง
<laughs>
เมื่อเมืองซ้ายแช่น้ำตาจมเอาน้องเนียไปสาไว้ไว้ได้ขอกินนมน้ำเทคุมใจก็เลยไผว่าบ่มีหลังคนเรียนหนีไปลี่อักอยู่บ่มีเตียงโจจังว่าโอ้ยสาธุเด้อไผบ่ตัวทางโกว่าบ่มีนมโจให้มันตายไปกล้วยบักโตได้หาห้อยสาดมาผจญเป็นคนให้มันถูกตำต่อยห้อยเหตุทั้งของกินและของเขียวแนวใดจะประกอบคันไม่ได้ลูกเต้านมโจจะได้มีบอกตัวนี้ก็เลยย้ายย่างกายกายไปตามทางหลวงหลวงเลยบ่มีหยังน้องปัญญางให้ดันดันดินดินดันตะวันสวย
อันนี้ก็
โอ้ย
ย่าก็สิท้าซิ่งอยู่เด้อพี่น้องเหมือนว่าสิท้าแข่งอยู่ซั่น
เจอดันดินดันดันดินดิ ดันตะเวนสวย
แหล่กำพร้านี่ <laughs>
แล้วเราตัวลายจะเห็นแนวกินหรือเปลี่ยนเปียก็เลยให้เป็นลงไปอยู่เดียวเดียวอยากกินนมแม่ป้าเราทั้งไงดอกแล้วนมตัวก็จมเอาน้องหนียาหนีไปยันเพิ่นดาไปเล่นวัดเจ้าหัวโคเจ้าหัวซาเพิ่นไปให้เขาปั้นเราปั้นน้องโชเกนว่าแม่ไผยินดีหักสิใช้นมโมตูมมีแต่กลมสั่งจำคำเดียวบ่ปากต่อพี่น้องทางพ่อมีบ่แพ้บ่พ่อใดเราพ้องพ่อ ลูกกับป่าเพิ่นว่าบ่แม่นหลานหาขอทานตามทุกเวทนาน้ำน้องเวทนานอนแรง
อืม
ยังแรงแรงคอยยามแรงน้องให้แอวหนูนี่แล้วสิปอนนอนให้ดอกหำให้ ผ่าเพิ่นใดเพิ่นให้ก็สีทองปันกัน แห่งตะเวนเลียนลับน้ำหมอควายห้ำไม่ ตัวโอมน้องให้
นักร้องเราก็
นอนดินเอ้ยเกือกขี้เท่า
อายุเก้าสิบแปดได้พี่น้องนักร้องเรา
ได้ยินหมาเห่าห้องตัวว่าเศร้าเศร้าอย่าเตียงให้น้องเน่งน้องก็มีดเองติงหยุดอยู่ฟังเสียงตัวว่าแมวโพงมาอย่าเตียงให้นอนเน่งเสียงไฟท่าตะเวนสวยแดดอ่อนๆนอนน้องก็นอนตื่นแล้วแนวสิป้อนก็บ่มี
<laughs>
เหลียวพุ่นเปียคิดอยู่ในใจ สิไปหาแนวใดจังสิมีแนวใด เอามาป้อนสายใจน้องอ่อนพ่อให้น้องน้อยบ่พอให้ดอกแอววอนโอ้
โอ้
ย
<laughs> สาธุเด้อเด้อ
ตีของให้แน่โยม
น่ะจบแล้วตีฆ้องแม่อีหลาหมวย มุยมุยโอ้
ชุดก่อนเลยนี่
จบไปแล้วพี่น้อง
บ่มีตัวนี้อันเป็นไปบวชเนาะผู้เฒ่าแม่
ไอ้ แหล่ กำพร้า
นี่นี่ก็ยังขวมอยู่เลย
โดย เออก็แบบย่อแบบย่อเออโดยปู่กองมา
มันขวมมันมันเริ่มแล้วมันกาย
ครับย่อย่อย่อครับ
มันลงหนาลงหลัง
โอ้ยผู้เฒ่า
พี่น้อง
ความ
เว้ยก็จั่งซั้นล่ะ
อืม
ตอน ตอนใดนอโอ้ตอนป๋าน้องไว้ลงไปทงลำเขานี่ลงไปสอน
เออ เอออันนี้ย่อย่อย่อ
ปูปลาหอยเขียดจะหน้ามาปอดนี่บ่ได้เว้านี่เออ
ครับพี่น้อง
คอยมาได้ยินหลอกเปิด
คลิปนี้ก็
บ่ได้ยินก็อย่าเจ้า
การ แหล่หรือลำโดยปู่กองมาของเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ